สวัสดีครับ อยู่กับผมนิยายของนายกระเบื้องเหมือนเคยนะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ เอาล่ะเข้ามาสู่ความเดิมของนิยาย Ark the Legend ของเราเมื่อตอนที่แล้วเนาะ ก็ดูเหมือนว่า ARK เนี่ยจะได้พบเจอกับลูกเรือเข้านะ ในระหว่างที่ ทำการค้นหาไอเทมจากเหล่าผู้ที่ประสบภัยได้ตายลงไปเนี่ย ก็หวังจะฉกฉวยโอกาส แต่ก็ได้เจอกับหัวหน้าลูกเรือที่รอดชีวิตมาได้ ARK ก็ได้ทำการต่อสู้กับ monster เงา แล้วก็พบว่าไอ้เจ้า monster เงาเหล่านี้ มันเป็น monster ที่เลเวลสูงถึง 80 เลย แล้วก็ได้รับ โบนัสจากค่าสถานะความมืดเนี่ยธาตุมืดมาอีก 10-20% ก็เป็นไปดังคาดนะ ARK ก็สามารถที่จะต่อกรกับพวกมันได้โดยที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรจนเกินไปนัก แล้วก็ดูเหมือนกับว่า ARK เนี่ยจะได้รับภารกิจย่อยมาเพื่อที่จะได้เป็นตัวกำหนดการสำหรับได้รับแต้ม ความสำเร็จเพื่อที่จะได้สำเร็จอีเวนต์ใหญ่ก็รางวัลตอบแทนจะเยอะขึ้นเนาะ แล้วก็ไอ้เจ้าลูกเรือเนี่ยหัวหน้าลูกเรือเนี่ยก็ดูเหมือนจะโดนARK ของเราเนี่ย หลอกใช้งานเข้าแล้วให้มาค้นหาไอเทมเนาะ ARK ของเราเนี่ยก็อ้างหน้าด้านๆเลยนะโอ้โหเก็บไปให้ญาติผู้เสียชีวิตนะครับแต่เอาจริงๆแล้วพระเอกของเราเนี่ยมันก็จะเอาไปตีมูลค่าเป็นขายทอดตลาดเนาะเพื่อที่จะได้เงินในใช้จ่ายชีวิตประจำวันก็เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยได้ทั้งไอเทมด้วยได้ภารกิจด้วยแล้วก็ได้ฟาร์มไปด้วยเนาะ เอาละก็เพื่อติดตามรับชมต่อไปเราเข้าไปสู่นิยายของเรากันเลย Ark the Legend ตอนที่ 20 สู่ปราสาทแจ็คสัน part ที่ 3 ขณะที่ ARK ออกค้นหาในพื้นที่ เขาก็มักจะมองหัวหน้าลูกเรือด้วยหางตาเป็นประจำด้วยความพึงพอใจ ท้ายที่สุดแล้ว ARK ก็สามารถหลอกใช้งาน NPC มาเป็นแรงงานฟรีๆได้คนหนึ่ง เดริกที่มองจากอีกด้านถึงกับอุทานออกมา โอ้โห สมกับเป็นเจ้านาย ต่ำช้ายิ่งนัก <laughs> เงียบนะก็อย่างที่บอกเสมอไง ต่างฝ่ายต่างได้รับน่ะ หลังจากที่ค้นหาผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมง พวกเขาก็ได้กู้ชีพลูกเรือออกมาทั้งสิ้น 10 คนจากซากเรือเหาะ แน่นอน สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่อาจจะไว้วางใจ หากเฉลี่ยแล้วทุกครั้งที่ช่วยเหลือลูกเรือได้ 3 คน เขาก็จะต้องสู้กับ monster เงา 3 หรือ 4 ตัวด้วยกัน ทว่าการต่อสู้เช่นนี้เขายินดีเสมออยู่แล้ว นอกจากนี้ในบรรดาลูกเรือต่างก็สามารถช่วยการต่อสู้ หรือว่าใช้ทักษะฟื้นพลังให้ได้ แม้ว่าพวกเขาจะเลเวลไม่สูง แต่ด้วยจำนวนที่เพิ่มขึ้น จึงทำให้การต่อสู้กับ monster เงานั้นง่ายขึ้นเยอะพอสมควร ARK นิม ผมเจอนี่อยู่ภายในซากเรือครับ ทำได้ดีมาก ไว้หลังกลับไปแล้ว ผมจะตามหาคนรู้จักของเจ้าของสิ่งนี้ แล้วก็คืนให้พวกเขานะครับ ด้วยการชี้นำของ ARK เหล่าลูกเรือต่างนำเอาสิ่งของจากผู้เล่นที่พบเจอเข้ามาส่งมอบให้กับ ARK นี่ออกจะน่าเสียดายไปบ้าง พวก monster ที่โดนหอกแห่งทอกำจัดนั้นไม่ drop ไอเทมอะไรออกมาเลยแม้สักชิ้นเดียว แต่ไอเทมที่พวกผู้เล่น drop ออกมา มันเหนือกว่าที่ ARK คาดคิดเอาไว้เสียอีก potion ฟื้นฟูระดับกลาง 5 ขวด กล่องเครื่องมือวิเศษ 1 กล่องกับอุปกรณ์สวมใส่อีก 2 ชิ้น หน้าต่างข้อมูล ติ้ง ถุงมือโลหะแห่งพละกำลัง เกรดวิเศษ ประเภท ถุงมือโลหะ พลังป้องกัน 50 ความทนทาน 3/60 น้ำหนัก 50 ข้อจำกัดในการใช้ นักรบ เลเวล 60 ขึ้นไป ถุงมือโลหะคุณภาพสูงที่มีขายในเมืองแห่งการค้ากิรัน มีขายอยู่ในร้านค้าเฉพาะทาง แม้ว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์แบบผลิตจำนวนมาก แต่มันก็ยังมีความอ่อนนุ่มและมีพลังป้องกันที่สูง ดังนั้นแล้วเหล่านักผจญภัยจึงต่างชื่นชอบมัน ระหว่างขั้นตอนการหลอมโลหะ โลหิตของออร์คจะถูกหยดลงเพื่อสร้างผลลัพธ์เสริมพละกำลังให้ผู้สวมใส่ ออปชั่น พละกำลังบวก 10 รองเท้านอรัตเกรดวิเศษ ประเภท รองเท้าหนัง พลังป้องกัน 35 ความทนทาน 4/40 น้ำหนัก 20 ข้อจำกัดในการใช้ เลเวล 65 ขึ้นไป รองเท้าที่ทำขึ้นมาจากหนังของม้าในตำนานที่สามารถพบได้เพียงแค่ในพื้นที่ทางเหนือ มันคือหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของเซตชุดเกราะที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้สร้างอันเลื่องชื่อนอแรด เอ๊ะ ทำไมชื่อมันแปลกๆ ผู้ที่หายตัวไปเป็นเวลานานยิ่งแล้ว ด้วยความรวดเร็วประดุจสายลมของม้าในตำนาน มันยังคงมีผลอยู่จนกระทั่งถึงวันนี้ มันจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ให้ผู้ที่สวมใส่ ออปชั่น ความเร็วเคลื่อนที่บวก 10% ค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้น 5% ไอเทมทั้งสองชิ้นนี้สมควรจะมีค่าทัดเทียมได้กับ 6 หรือ 70,000 วอน ถ้าหากว่านำไปเปิดประมูล เก็บถุงมือไว้เปิดประมูลแล้วกัน รองเท้านี่เอามาใช้ก่อน ตอนนี้เขานั้นไม่มีรองเท้าอะไรที่มีค่าทัดเทียมได้กับตรวนมนุษย์ฉลาม โดยทันที ARK จึงใช้กล่องเครื่องมือหรูหราทำการซ่อมแซมรองเท้าและสวมใส่มัน แน่นอนว่าเขาไม่ลืมที่จะพูดกล่าวกับจาเบลที่กำลังจ้องมองเขาอย่างไม่ยินดียินร้าย ผมคิดที่จะใช้มันจนกว่าจะหาผู้คนที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาได้นะครับ พวกเราต้องการความช่วยเหลือจึงจะสามารถนำทุกคนไปถึงปราสาทแจ็คสันโดยปลอดภัยได้ เหล่าผู้เสียชีวิตไปแล้วย่อมต้องคิดแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ใช่แล้ว นั่นสินะ จาเบลตอบกลับมาด้วยสีหน้าไร้ซึ่งความสงสัยอีกต่อไป อย่างไรเสีย คนที่จะปกป้องพวกเขาย่อมต้องเป็น ARK บางทีอาจเป็นเพราะว่าจาเบลเองก็โมโหเหล่าผู้เล่นกว่า 40 คนที่เผ่นหนีไปยังปราสาทแจ็คสัน โดยที่ไม่มีแม้เพียงสักนิดที่คิดจะออกค้นหาลูกเรือที่ยังรอดชีวิต จาเบลจึงไม่คิดที่จะท้วงติงอะไรกับการกระทำของ ARK เลย เอาละในเมื่อตอนนี้พวกเราค้นหาได้ทั่วพื้นที่แล้ว ออกมุ่งหน้ายังปราสาทแจ็คสันกันเถอะ หลังเผยท่าทีใสซื่อ ARK จึงเริ่มออกนำเหล่าลูกเรือตัดผ่านหมอกมืดไป เมื่อพวกเขาออกมาจากซากเรือเหาะได้ระยะหนึ่งแล้วจำนวนของมอนสเตอร์ก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น ด้วยจำนวนของมอนสเตอร์เงา 3-4 ตัวกับลูกสมุนของมันเกือบ 30 พวกมันเป็นลูกสมุนที่ขนาดใกล้เคียงกับที่เคยพบเห็นครั้งเมื่ออยู่บนเรือเหาะ ในบรรดาพวกมันยังคงมีรูปลักษณ์คล้ายกับมอนสเตอร์เงา มอนสเตอร์เหล่านี้มีชื่อว่ายิปตัน ตัวใหญ่กว่าราว 5 เท่า อีกทั้งยังมีผิวที่แข็งเหมือนหิน พวกมันมีเลเวลมากถึง 90 ทว่าพวกมันก็ไม่อาจจะสร้างปัญหาใดๆให้กับ ARK มากมายนัก ดูเหมือนว่ากลุ่มจู่โจมที่ออกเดินทางไปก่อน คงจะได้รับความเสียหายไปไม่น้อยเลยทีเดียว ARK ตามเส้นทางที่พวกกลุ่มแรกหลงเหลือเอาไว้ ต้องขอขอบคุณกลุ่มแรกที่ออกเดินทางไปก่อนตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ซากของมอนสเตอร์จึงกองสูงแทบจะเป็นภูเขาให้เห็นสะดุดตา บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่บอกว่าเคยเกิดการต่อสู้ขึ้นกับ การกลุ่มจู่โจมจนบังเกิดผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนี้ ช่างโชคดีเสียจริง ต้องขอขอบคุณพวกแถวที่ลงทุนลงแรง ARK จึงสามารถผ่านทางไปได้โดยที่ไม่ต้องต่อสู้กับมอนสเตอร์สักกลุ่ม ARK เพียงแค่ฮัมเพลงเดินผ่านซากกองศพพวกมันไปเท่านั้นเอง เจ้างู ถ้าเห็นไอเทมอะไรที่ฉันไม่เห็นกลืนพวกมันมาให้หมดนะ บางทีอาจเป็นเพราะกลุ่มจู่โจมนั้นจำเป็นจะต้องเดินทางอย่างต่อเนื่อง พวกเขานั้นยังคงไม่ได้คว้าเอาสิ่งของที่ drop เอาไว้ไปทั้งหมด ทว่าเจ้างูนั้นเพียงพยักหน้ารับ ขณะที่พุ่งตัวไปคว้าไอเทมและกลืนมันเข้าไป แต่แล้วมันกลับคายออกมาด้วยสีหน้าเจ็บปวด ศีรษะของมันก็เริ่มส่วนเซ ลืมไปเลยแฮะ นี่ยังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนสันฐานสินะ ระหว่างการเปลี่ยนสันฐาน เจ้างูนั้นจะไม่อาจกลืนกินหรือคายไอเทมออกมาได้ นอกจากนี้เจ้างูยังจำเป็นต้องคอยรัดพันรอบเอวของ ARK เอาไว้อย่างยากลำบาก นี่สมควรจะเป็นผลเสียจากกระบวนการเปลี่ยนสันฐาน ได้เห็นเจ้างูที่น่ารักต้องอ่อนเปลี้ยแล้วทำเอา ARK สงสารจับใจ เจ้างู จนกว่าฉันจะหาทางแก้ไขได้ อยากกลับไปอยู่ในโลกใต้พิภพก่อนไหม ฟึบฟึบฟึบ แค่ได้ยินเสียงเจ้างูก็ส่ายหัวอย่างแรงขณะที่รัดเอวของเขาเอาไว้แน่น พร้อมกับใช้ศีรษะลูบไล้ด้วยความน่าเอ็นดู ARK ก็ไม่ต่างอะไรไปจากครอบครัวของเจ้างู เมื่อมันกำลังเจ็บปวด มันจึงไม่คิดที่จะแยกย้ายจากเขายิ่งขึ้นไปอีก ก็ได้ก็ได้ เข้าใจแล้ว อาจจะยากไปสักหน่อย แต่ก็รอหน่อยนะ ฉันจะต้องหาทางให้ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม เมื่อ ARK ใช้ทักษะเยียวยาด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเห็นใจ เจ้างูจึงพยักหน้ารับด้วยใบหน้าที่สดใสมากยิ่งขึ้น อย่างน้อยทักษะเยียวยาก็ยังสามารถใช้งานได้ แต่ยังไงก็รู้สึกผิดกับเจ้างูอยู่ดี เราไม่อยากออกจากสถานที่แห่งนี้ได้เป็นเวลา 9 วัน ตราบใดที่ยังเข้าร่วมกับอีเวนต์นี้ก็ช่วยไม่ได้แหละนะ 20 วันในเกมก็แทบจะเทียมกับ 1 สัปดาห์ในโลกความเป็นจริง โชคยังดียังพอมีเวลาอยู่บ้าง เราต้องหาทางออกหลังจากจบภารกิจอีเวนต์นี้ให้จงได้ ARK ผ่อนลมหายใจออกมาขณะลูบศีรษะของเจ้างูน้อย เขาไม่อาจทำสิ่งอื่นใดให้กับมันอีกต่อไป อีกทั้งนี่ยังไม่ใช่สถานการณ์ที่เขาจะต้องมาคอยดูแลเอาใจใส่งูน้อยได้อีกด้วย กระทั่งว่ากลุ่มจู่โจมได้ผ่านเส้นทางไปก่อนหน้า มันก็ยังคงมีมอนสเตอร์จำนวนหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ ดังนั้นแล้ว ARK จึงต้องเคลื่อนที่ด้วยความระมัดระวัง และส่งเดดริกเข้าสำรวจพื้นที่ไปก่อน แต่กระนั้นพวกเขาก็ยังคงต้องสู้อยู่บ่อยครั้ง แต่ที่ไม่เคยต้องสู้กับมอนสเตอร์เงาจำนวนเกิน 6 ตัว ก็ต้องขอขอบคุณการสอดแนมที่เกิดขึ้น ด้วยความช่วยเหลือของเหล่าลูกเรือ มอนสเตอร์เงา 6 ตัวไม่อาจนับว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากลำบากอะไร ข้าก็ช่วยด้วยนะ ล้างแค้นให้กัปตัน ถ้าหากการต่อสู้ปะทุขึ้น พวกลูกเรือจะนำเอากิจของตน หรือกระทั่งว่าเข้าไปต่อสู้โดยไม่พูดกล่าวอันใด หน่วยพยาบาลเองก็วิ่งวุ่นไปทั่วระหว่างการต่อสู้ที่เกิดขึ้นกับพวกมอนสเตอร์เงา อีกทั้งเขายังคอยช่วยเหลือ ARK เมื่อ ARK ได้รับบาดเจ็บ พลังชีวิตที่ฟื้นฟูมาเพราะหน่วยพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือด้วยการปฐมพยาบาลไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่มันก็ช่วยได้ เพราะมันเป็นผลลัพธ์อย่างต่อเนื่อง นี่นายได้รับบาดเจ็บนี่ให้ฉันช่วยนะ นะไม่ได้หรอก นายสู้เพื่อพวกเรานะ ดังนั้นแล้วฉันน่ะจึงจะปล่อยให้บาดแผลเกิดขึ้นกับนายไม่ได้ละ พวกเขาตอบแทนผู้ที่เข้าช่วยเหลืออย่างสุดตัว ARK ก็อดไม่ได้ที่จะชอบ NPC ทั้งหลาย เพราะพวกเขามักจะเป็นเช่นนี้ หลังผ่านการต่อสู้ร่วมกับ 15 ศึก ค่าประสบการณ์ของ ARK เพิ่มสูงขึ้น แม้ว่าเขาจะต่อสู้ร่วมกับพวกลูกเรือ ARK ก็ยังคงได้รับค่าประสบการณ์มากที่สุด เพราะความเสียหายส่วนใหญ่เป็นเขาที่ลงมือ ต้องขอขอบคุณสิ่งนี้จึงทำให้ค่าประสบการณ์ของ ARK เพิ่มขึ้นมา 50% จนได้รับการเลื่อนเลเวลขึ้น หน่วยจู่โจมที่มุ่งออกไปก่อนหน้านี้ สมควรสังหารมอนสเตอร์ได้มากมาย แต่เป็นเพราะค่าประสบการณ์ที่ต้องแบ่งออกถึง 40 ส่วน ดังนั้นแล้วพวกเขาย่อมไม่มีทางได้มากเทียบเท่ากับ ARK เป็นแน่ ฟ้าก็มืด ค่าประสบการณ์กับไอเทมก็มีอยู่ทุกที่ นี่มันเวทีสำหรับสร้างขึ้นเพื่อเราเลย เขารู้สึกเสียใจกับเจ้างู แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกราวกับได้โบยบิน แต่แล้วการล่าอันน่ารื่นรมย์ของเขาก็ต้องจบสิ้นลงเมื่อเข้าใกล้ปราสาทแจ็คสัน เมื่อพวกเขาเข้ามาถึงหน้าประตูปราสาท จาเบลจึงคว้ามือของ ARK เอาไว้ด้วยความซาบซึ้ง พวกเราขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากไม่ได้ ARK นิม พวกเราคงได้สิ้นชีวิตไปอย่างน่าสังเวชแล้ว ข้าน่ะจะไม่ลืมความช่วยเหลือนี้เป็นแน่ ถึงแม้ว่าพวกเราจะตอบแทนนายได้เพียงแค่ความซาบซึ้ง แต่พวกเราจะแจ้งต่อสมาคมเวทมนต์ถึงความดีความชอบนี้ เพื่อให้นายได้รับซึ่งรางวัล ผมเองก็ดีใจนะที่ได้ช่วยเหลือพวกคุณน่ะ และแน่นอน เรื่องจะรายงานต่อสมาคมเวทมนต์นั่น ผมก็ไม่ได้คิดห้ามปรามอะไรหรอก ติ้ง ภารกิจย่อย ช่วยเหลือลูกเรือของซิลเวอร์แอโร่ประสบความสำเร็จ ท่านได้นำพาลูกเรือที่รอดชีวิตมายังปราสาทแจ็คสันได้โดยปลอดภัย พวกเขานั้นจะไม่ลืมความช่วยเหลือของท่านในครั้งนี้ สมาคมเวทมนต์ต่างก็มองท่านดียิ่งขึ้น เพราะว่าท่านเข้าช่วยเหลือเหล่าลูกเรืออันแสนสำคัญของพวกเขา รางวัล 100 แต้มสะสมสำหรับลูกเรือแต่ละคน ค่าชื่อเสียงบวก 50 ความเป็นมิตรต่อสมาคมเวทมนต์เพิ่ม 100 แต้มสะสมที่ได้จากการฆ่ามอนสเตอร์เงา1ตัวก็คือ 10 ดังนั้นแล้วช่วยเหล่าลูกเรือไว้ได้ 12 คนก็คือได้แต้มสะสมมากขึ้นถึง 1,200 แต้ม เขายังได้รับจำนวนแต้มเช่นเดียวกันนี้จากการสังหารเหล่ามอนสเตอร์เงาไปมากถึง 120 ตัว อีกทั้งเขายังได้รับไอเทมที่ drop จากพวกผู้เล่นอีก ไม่เลว ก้าวแรกของภารกิจก็ดีถึงขนาดนี้แล้ว หลังจากส่งสมุนปีศาจกลับ ARK จึงเดินเข้าประตูใหญ่ไป ภารกิจอีเวนต์กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ตัดฉากนะครับ นี่ปราสาทแจ็คสันจริงเหรอเนี่ย ปราสาทแจ็คสันนั้นดูแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง จากความที่ ARK เคยจำได้เมื่อ1 เดือนก่อน เป็นเพราะเหล่ามอนสเตอร์เข้าทำการโจมตีทำให้กำแพงปราสาทต่างพังทลายลงหลายแห่ง อีกทั้งยังทำลายอาคารบ้านเรือนที่อยู่ภายใน คฤหาสน์ของท่านลอร์ดเองก็ดูเหมือนจะผ่านศึกมา พื้นที่โดยรอบได้แปรเปลี่ยนเป็นความมืด มันเป็นสถานที่ที่ดูแล้วไม่ต่างไปจากซากปรักหักพัง นี่แค่2 วันในเกมนับตั้งแต่ที่การโจมตีครั้งนี้เริ่มขึ้น มันเลวร้ายถึงขนาดนี้ได้ยังไงน่ะ ARK เคยสู้ร่วมกันกับเหล่าอัศวินซิลฟีดของปราสาทแจ็คสันมาก่อน แม้ว่าพวกเขาจะไม่อาจโค่นล้มบอสในซากปรักหักพังโบราณอย่างเดบราได้ แต่พวกเขาก็เป็น NPC ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ ARK เคยพบเคยเจอ ถ้าหากศัตรูถึงกับสามารถสร้างความเสียหายได้ถึงขนาดนี้ แม้เหล่าอัศวินซิลฟีดจะตอบโต้กลับแล้ว นี่หมายความว่าศัตรูต้องมีทั้งจำนวนและความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดา ดูเหมือนสามกิลด์ใหญ่จะส่งกำลังเสริมมาแล้ว เพราะงั้นภารกิจนี้สมควรจะสำเร็จหรือไม่ก็ แต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เราควรจะทำอะไรดีนะ ร่วมมือกับสมาคมเวทมนต์ดี หรือว่า ARK ส่งลูกเรือเข้าไปด้านในก่อนเป็นสิ่งแรก จากนั้นจึงเริ่มทำการสำรวจรอบประตูใหญ่ จากนั้นเขาได้สอดแนมผู้เล่นกลุ่มหนึ่งที่เดินผ่านจากประตูใหญ่ออกมา ARK เริ่มเข้าไปใกล้อย่างคาดหวังที่จะได้รับข้อมูลอะไรมาบ้าง แต่แล้วเขาก็ต้องหยุดชะงัก เขาเร่งร้อนถอยกลับไปซ่อนที่ชิดกำแพง ไอ้หมอนั่น หนึ่งในผู้เล่นที่เดินออกมาท่ามกลางคนนับสิบ มันมีอยู่หนึ่งคนที่ ARK รู้จักเป็นอันเดล ไอตัวสารเลวที่หลอกใช้ ARK เมื่อครั้งที่ยังเลเวล1จนทำให้เขาต้องสูญเสียค่าสถานะไปทั้งสิ้น 84 หน่วย แน่นอนว่าเขาได้ลงมือกับอีกฝ่ายไปแล้ว หลังจากนั้นจนทำให้อีกฝ่ายต้องเสียค่าสถานะไปมากถึง 128 หน่วย หากว่าเป็นคนทั่วไปโดนเข้าไปขนาดนั้น คงต้องยอมแพ้กับเกมนี้ไปแล้ว ไม่สิ อีกฝ่ายสมควรที่ยอมแพ้เลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วต่างหาก แต่แล้วทำไมไอ้หมอนี่ถึงได้เข้าร่วมภารกิจอีเวนต์ได้ แม้จะเป็นไปได้ว่าอีกฝ่ายสามารถหาอุปกรณ์สวมใส่กลับคืนมาด้วยเงินได้ แต่นั่นก็หมายความว่าอีกฝ่ายเก็บเลเวลจนถึง 60 หลังจากสูญเสียค่าสถานะไปถึง 128 หน่วยหรือ นอกจากนี้ถ้าหากอันเดลเข้าร่วมภารกิจอีเวนต์ด้วยแล้ว นี่ก็หมายความว่าอีกฝ่ายหาทางปลดสถานะฆาตกรออกไปได้ด้วย หลังจากที่อันเดลโดน ARK เข้าเล่นงาน อีกฝ่ายก็ตระหนักได้ถึงความน่ากลัวของบทลงโทษที่มีต่อผู้เล่นฆาตกร ถ้าหากยังเล่นเกมต่อมาได้ งั้นก็ต้องหมายความว่าเขาต้องปลดสถานะฆาตกรออกแล้ว มันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนี่ เพราะที่เราทำให้สูญเสียไปมันก็ไม่ใช่น้อยซะหน่อย อย่างไรเสีย ดวงตาของ ARK ก็ไม่ได้เผยความเห็นอกเห็นใจออกมา กระทั่งว่า ARK จัดการอันเดลจนลดค่าสถานะไปถึง 128 หน่วยแล้วก็ตาม มันก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่ ARK จะยอมยกโทษให้ แต่มันเป็นเพราะเขาไม่อยากเสียเวลากับคนอย่างอันเดลมากจนเกินไป มันคงไม่นับว่าเป็นอะไรถ้าหากอันเดลจะเลิกเล่นเกม แต่นี่อีกฝ่ายคงเล่นเกมอยู่ เช่นนั้น สถานะความเป็นศัตรูก็ย่อมยังคงมีอยู่ เขาทำการลั่นวาจาเอาไว้ว่าจะสังหารอันเดลจนค่าสถานะเหลือศูนย์ ถ้าเกิดว่ากล้าโผล่หัวมาตรงหน้า ARK อีกครั้ง ถ้าหากพวกเขาได้พบกันอีกในสถานการณ์อื่นแล้วก็ ARK คงจัดการจนลดค่าสถานะอีกฝ่ายให้เหลือศูนย์ดังคำที่ลั่นเอาไว้แล้ว แต่ตอนนี้ไอ้หมอนี่มันไม่ใช่ฆาตกรแล้ว ARK โมโหอยู่ก็จริง แต่เขานั้นไม่โง่พอที่จะกลายเป็นผู้เล่นฆาตกรระหว่างที่กำลังดำเนินภารกิจอีเวนต์อยู่ อีกทั้งเรายังไม่อาจจะแตะต้องมันได้ ตอนนี้มันอยู่กับเพื่อนร่วมทีม อีกทั้งยังมีบูมา ไม่สิ ถ้าเราโดนพบเห็นเข้าคงไม่ดีแน่ ตอนนี้ภารกิจยังคงดำเนินอยู่ ทางที่ดีเลี่ยงออกมาให้ห่าง ขณะที่ ARK กำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ใครคนหนึ่งจากทางด้านหลังจึงโพล่งคำพูดขึ้นมา เฮ้ย นี่เจ้าคือคนที่ช่วยลูกเรือเอาไว้ใช่ไหม ครับ ผมเอง ท่านคือ ขณะที่ ARK หันศีรษะกลับไป ดวงตาของเขาเบิกกว้างออกด้วยความประหลาดใจ โปรดติดตามตอนต่อไป